จะมีให้หรอกล้าหรอเนาะวันนี้นะจ๊ะเราจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เข้าาคนแรกนะคะที่จะได้าพไปเรียบร้อยแล้วว่าใครเข้ามา5คนแรกของเรามาทำนายดวงชะตากันก่อนที่จะเล่นจิจก่อนที่จะตอบคำถามกันในวันนี้นะคะผู้โชคดีคนแรกที่จะได้ถูกทำนายดวงชะตานะคะคนแรกที่เข้ามาเลยก็คือชัดชัยจะเลือกไพ่ใบไหนในการทำนายดวงชะตาในวันนี้ไพ่สีแดงสวยนะคุณเราจะเลือกไพ่ใบไหน ไอยูดาวป็นรููกดาวดาวอันไหนข้างล่างสุดอ่ะ้างล่างสุดเลยอ่ะมาอ่ใช่ใ่ละไปดูว่าดวงชะตาของชัยจะเป็นยังไงบ้างสวยๆวันนี้ปันนะคะวันนี้เลคเียจะได้คะแนนชนะก็ได้ะค่ะคนต่อมาคือนัที่นันจะเลือกไพ่ใบไหนใคที่เข้ามาเออเขาอะไรเขาแบบกอดเขาหลอมตันอี่ไหนวะไม่รู้ออเชี่ยค่ะทิ่งจริงเหรออ่านในม่วคุูอยู่ไหนวะเดียนีงมน นองดงกองานไปจ้าช่วงนีน้คุณก็จะรับพาังงานของคุณไปนะคะ,ะคนต่อไปนะคะพัราพัฒเลือกไพใบไหนะหไพใบไหนเอาคะัค่ะ,ค,ะควีนควีนพักผ่อนบ้างนะเป็นงานางช่วงนี้อาจ,จะนานเยอะมากเกินไปดูเลขคู่นะคะวันนี้เลที่ดูดูทำนายดวงกมน่าจะดูดีนะคะเลขคู่สองคนก็คืองานเยอะมากนะคะช่วงนี้ต่อไป มนทกาศมาดูซิว่าเลขที่เขาเรียงประกอบอยู่หรือเปล่ามนทกาศาเลือกไพ่ใบไหนคะเอามองกุฎนะครับมง,มงกุฎราวกับลุมรักหรือว่าวันนี้จะมีคนมาบอกรักหรือเปล่านะจ๊ะมีไหมเนี่ยหรือไม่มีดนุเลยชนี้ <c oughs> อ่าเห็นไหมวันนี้เลขเลขเลขที่บาดีแล้วต่อไปนิราวันนิราวันนี่ก็คือความสวยอาวิลาวันอวิราวันในว,วัน<อ>น,นีนค่ะฮะตัเตจอะไรนะตรงกลางมีม ข้างบนจีอ่ะตัวเจนะมาดูเลขคู่ของเราจะเป็นไงบ้างครูกำลังทวงงานเป็นไเลขคู่ช่วงนี้นะคะเลขคู่ของเราดูจะบดเรื่องมดแรงกันไปเลยทีเดียวนะคะอ้อ5คนของเราในวันนี้นะคะเรียบร้อยคิดว่าป็นไงเลขไหนดูจะประสบควาสมสำเร็จมากกว่าโอ้แสดงว่า อยากกินตงก้าวนะอยากติดตรงก้าวคืออะไรอ่ะใครอยากติดตรงก้าวใช่ไหมรักสมหวังจะแปว่าข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยท่องข้างล่างมันจะดีหมดเลยนะคะไม่มีใครรักสมหวังเลยในห้องนี้เพราะฉะนั้นคุณกิดหวังกันอย่างคนละนะคะมาดูว่าเป็นยังไงค่ะปริติการของเราในวันนี้นะคะปรติการของเราในวันนี้ ครูจะมาสอนเล่นไพ่ไม่ใช่เว <c oughs> ้ยครูไม่ได้มาสอนเล่นไพ่ใดๆนะจ๊ะอามมาดูกติกาของเราก็คือครูจะมีแผ่นไพ่นะคะอยู่สองแผ่นในนั้นจะมีคำถามอยู่น,นักเรียนช่วยครูจำด้วยนะบางทีกว่กาจะลืมว่าอ่าเลขไหนเปิดไปแล้วเลขคู่เปิดไปหรือยังเลขที่เปิดไปหรือยังเ,เ,เอ่าดินสอหายแต่งสอก่อนตามไปดูนะคะบางทีเดี๋ยวจะสลับกันนะคะเดี๋ยวจะสลับกันจะมีแผ่นไพ่ในสองแผ่นไพ่ซึ่งในแผ่นไพ่นั้นจะมีคะแนน ถึงจะได้คะแนนไปนะคะแยกเลขคู่กับเลขที่ทำตอบมั่วนะคะถ้าไม่ใช่คำถามของเลขคู่เลขคู่ก็ไม่ต้องตอบนะคะก็ให้เลขที่ตอบไปคือตอนนรกที่ฉันไม่เห็นหน้าตัวเองเลยนะคะก็คือหน้าที่ฉันยังแปลนอยู่หรือเปล่าก็คือหน้าครูกผ่าไปแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยนะอะเดี๋ยวแยกกันนะคะมาดูถ้าตอบถูกแล้วถึงจะได้คะแนนแต่บาง แผน่นป้ายอาจจะไม่มีคะแนนก็คือเลขนั้นก็จะไม่ได้ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นนะคะเอามาดูเราจะให้เลขที่เลือกก่อนละกันนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ดวลคนดีเห้เขาไปก่อนอันนี้เลือกอแผ่นป้ายไหนเอาสองคู่ชิงตอบเลยสองก็คือผู้หญิงหรอเอามาดูเขาจะได้คำถามว่าอะไรนะคะเกาจะได้คำถามว่าอะไรเลขคู้ช่วยคู่ดูเลยนะคะก็ค,คือดิฉันก็คือมองซ้ายมองขวาก็คือมือหัวแล้วนะคะตอนนี้นะคะช่วยกันดูด้วย จะเปิดเผื่อไม่มีคนเผื่อมีคนกินมานะคะเราจะให้เวลาจิตวิญาทีนะคะจิตวิญาทีในแต่ละคำถามถ้าไม่มีคําถามก็ไม่ต้องตอบอ่าเลขที่เลือกฝั่งเลขสองนะคะไม่มีคําถามนะคะคุณไม่ได้คะแนนเพราะฉะนั้นแผ่นป้ายจิตแผ่นป้ายหนึ่งจะเป็นของเลขคู่นะคะวาเลขคู่เรืเลขหนึ่งเอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้ยินว่าเลขคู่ไม่ได้สบายเอจะไว้ทำอะไรครับก็คือให้ตอบคําถามอ่านะคะตอนนี้เราแบ่งเป็นเลขคู่กับเลขคี่อยู่เลขคี่เปิดไปแล้วไม่มีคะแนนก็คือไม่มีคําถามก็จะไม่ได้คะแนนนะคะ เลขคู่มาดูกันว่าคำถามว่าอะไรนะคะแอมพิมพ์มัวนะคะคุณไินเสียอะไรก่อนอะไรคุณจะเลือกใรเลยสิบวินานีนะคะกุมดันบังเอินเจอแม่ประก,กอดมีคำายขีคำสิบเก้าแปน่เป็นข <c oughs> องนะปูส<อ>ค่ะรุบกเล่คู่ไหมอ่ะเลคู่ไงโดนโดนอะไรอะไรไม่รู้คือไม่ผิดคอแรกข้อแรก เนี่ยคือหมดเวลาแล้วยังไม่มีใครตอบก็คือยังเกียยกันอยู่นะคะเราจะแบ,บ่งเป็นเลขคู่กับเลขคี่อ่ะข้อแรกอาจจะงงๆอยู่นะคะอ่าถือว่าขอา้อแรกเนี่ยเป็นแบบตัวอย่างแบบนั้นนะคะมีใครงงไหมก็คือถ้าเลขคู่เนี่ยตอบถูกเมื่อกี้เลขคี่คขเขาเลบไปแล้วแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ตอบเพราะว่าเขาได้ศูนย์คะแนนนะคะเปิดมาไม่มีคะแนนก็คือไม่มีข้อมูลให้นะคะใครจะช่วยคุยจัำเวลาใครเป็นคนที่ยุติธรรมที่สุดใครช่วยช่วยคุยจับเวลาจีนตนาทีชัดชัยจำเวลาตรงที่ศูนย์จินตนาทีเลยเหรอครูจินตนาทีพอเถอะ คุณเรื่องจิตนาธิอ่ะจิตวินญาณดีนะคะวิวิไม่ใช่คู่จิตนาทีนี่ก็คือหนึ่งชั่วโมงแม่จะได้อยู่ประมาณสองข้อนะคะกว่าดิฉันจะสนธนาพานีก็คุณเซ็ดแต่ละข้อไม่ใช่ครับอ่ายยังพึ่งนะคะห้าตอบมั่ยคุณจะดูคำตอบเดีนี้นะคะไมาตอบตัวใดคุณจะบอกหม่แม่คุณนะคะอ่าตัวอย่างงงไหมเนี่ยงงหรือเปล่าเมื่อกี้เลขที่เปิดก่อนแล้วจะสลับไปเลขที่เปิดไปแล้วก็จะสลับมาคู่เปิดก่อนนะคะสรุปในห้าคะแนนเนี่ยเลขคู่ไม่ได้ไปนะคะคงดันเจอแม่บางอ่อนมีความตายกี่คำ คำคำตอบก็คือไม่มีทาตายเลยคุณโดนหลอกคุณโดนหลอกนะคะดดคุณโดนหลอกแอบลืมบอกเนื้อหาที่เราจะมาเนี่ยจะมีในเรื่องโครงศีลสุภาพแล้วก็โครงภาพพระสรโภศวันตอนพระสุริโยไทขันทอเช้าและขันทาร้นอนสิงนะคะมีอยู่ในเรื่องนี้นะคะมีอยู่ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือในหนังสือคุณก็ในคำถามของใครก็ช่วยกันเปิดหามคำตอบหรือหาคำตอบได้เลยนะคะช่วยกันคิดช่วยกันตอบได้ในเลขที่ของตัวเองนะคะเลขคู่กับเลขคี่เข้าใจไหม ใครเข้าใจแล้วบทหนึ่งมานะคะใครเข้าใจที่ควรอธิบายบทหนึ่งตอนนี้ไม่มีใครมีคะแนนเลยนะดิฉันกำลังเก็บชื่อจดคะแนนอยู่ดดนะคะน่าจะเข้าใจแล้วแหละ แต่ว่าคุณไม่ค่อยชอบคุณพูดทำอย่างอะไรนะคะอ่รอบนี้จะเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะที่จะได้เลือกก่อนเนาะได้ยินไหมล่ะได้เดือนได้ปักได้ครับอ่าโอเคนะคะใต้เดือนอ่าเลขคู่แผ่นป้ายไหนหนึ่งหนึ่งหนึ่เ <โอ S 1> <อ>งเลขคู่นะคะเลขคู<ๆ>่เลขคู่อ่าเลขคู่เมื่อกี้เลขคู่ใครตอบหนึ่งค่ะอ่าหนึ่งมาดูกันก็คือในขณะที่ดิฉันดิฉันกำลังลากเมาส์หาเมาส์ตัวเองอยู่นะคะอ่ะมาดูคำถามสวยเหมือนนางเอกละครมีควาเป็นกี่คำ อีมาจมคกีค่มีคำเป็นกี่คำแท้ใช้เธอเลอะไรเธอะปันเธอต้องสงบนิ่งไว้อาามคนตอบมาแล้วะะมีทั้งหมดส่คำถูกต้องไหมถูกต้องไหมคะพัราตอบมาสี่คำอาเรอ่อนะคะคเพราะะนั้เรขคู่รลับไปที่ ข้อต่อไปเ็กได้เอ่อนะเอาแไหนเอาเ็กเ็กครับเด็กออกองีออ่อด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 ตอบอกว่าเอเอร้แรกแรกก็คือธนากรเดกีาอ่ะใ่เตรียมตัวนะคะมาดูเราจะได้ตอบคถามว่าอะไรก่อนอะไรอะโอ้โหแล้วไอเล็กสองไ่เออะ แล้วมันต้องมีอันที่มีมาด้วยแล้วตอบตัมาไม่ได้คุณคุนกรคุณไม่มีโอกาสได้เลือกนะเพราะเพื่อนแบนคุณไปแล้วแล้าดูเลขคู่จะตีเสมอมาได้หรือไม่คำถามของเลขคู่ก็คือถ้าเสนดผู้แต่งโครงผ้าสุริยไนยทัขกผูช้างชื่อว่าอะไรเก้าแปดเจ็ดสี่สองสองหนึ่งศูนย์ห้าสี่สองหนึ่งศนแู้ออกนย์ คุณได้ย <re> the ินเสียงกาของดิฉันไหมคะดิฉันเปิดกา่ะทขาไมณีหรือว่าคุณได้ยินเสียงตดไหมคะนหมดเกวลาแล้วหมดเวลาแล้วค่ะได้ยินเสียงจิ้งหรีของดิฉันไหมคะไม่ได้หยิดเลยหรออาไย่นีแล้วจะไม่ดแล้วดิฉันเป็นหัวแล้วตอนนี้อามาค่ะเพราะฉะนั้นเลี้คู่คุณไม่ได้คะแนนคุณชาเกิดบายบายคำตอบคือใครคะอรรอาผู้่าจุดเด็ดพัเจ้าอยู่ะาที่้าถูกต้องบอกเล่าสุอดาเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ที่ยังนำอยู่ที่สิบต่อห้ามาดูต ้ลก่อนนะคะพีนีเลขคู่อไหคะโควิดเอาโควิดเลยคู่โควิดิมเลขคู่เหลมากสออะไรนะสองตัวแรกแล้วเลเลยแกตัวสองเรียมตัวอาบองตเตียมตัวป้าคะนนคู่ห้าคะนดามีจำนวนทั้งหมดกี่บททั้งหมดมีกี่บทสเก้าสองบทแปดเจ็ดีบทบวีรได้ี่ามนึ่งหบทเหรอแดหดเวลา พอดีหมดเวลานะคะนับไนะคะมีทั้งหมด376รบทนะคะได้บ็ารอเขารักจริงเขาเกี่ยงที่เขเี่ยทีขาเสี่ยามร้ยสามแล้วไปไปวัไปดูวะจูบกมันบุลี่อย่างไม่โอเคนะเฮ้ยมาเปันบุลลี่ออาอะไปว่าเพื่อกูลกออกจะคลองตอนที่ไม่ไหวแล้วเาไปไปว่าเพื่อนเวลาแต่นะกรนเธอมีคดีเนเพื่อเรื่องสวนเและเธอต้องสงบเบียบเตรีตัวแล้วน่ะเขาเขาพูแกพอเลยกู เราตัวมี้ใสรนะทำตัวแล้วเอปลี่ยนคุณแล้วขอโทษเพื่อนด้วยขอโทษยังขอโทษครับเออแฮีนั่นแหละอ่าต่อไปอ่าต่อไปไม่เป็นไรนักที่นักดีกว่าเพื่อนดีกว่าเราไม่ตอบนะคะอ่ามาดูต่อไปจะเป็นของเลขที่ดิฉันก็บอกใจบอกฝากว่าเดี๋ยวจะพูดผิดนะคะมาดูคุณจะได้กี่คะแนนคุณหลายจะไม่ได้ไมได้ตอนนี้ดาแบ่งเตรียมตัวไม่ได้คะแนนได้ปะไม่เป็นไรเตอนนั้นก็ไม่ได้เท่ากับซื้อสีอ่าต่อไปจะเป็นเลขที่เลือกก่อนเลือกที่ดีนะ

ก็มีนะจีกอได้เท <si ่ากนเปดสิบสองรูปนะคะเพราะฉะนั้นเลขที่ได้ไปอีสี่คะแนนเป็นสิบ่ต่อห้านะคะเคุณจะต้องพยายามแล้วนะคะโคชไยบมลีเพื่อนอะโชัยเ็ว่าอะไรก็อีเขาบอกว่าความึดอะไรวะลีอะเว่าะรีอะม่บอกว่าความโชคโชคอันนี้อะทอีกคู่เขาจะตอบแล้วนะคะมาดูเลขคู่จะมีคะแนนไหมชิบคะแนนนี้ต้องตอบให้ได้ผู้วาดภาพประกอบค่าภาพุรีนไปกต่ประจาาคือใครคู่วาดภาพ <9 S 2> เดีเ่ย,ยนวนั่นโดนเราเป็นขี่่อ้เด็ดเอาไปว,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 วันน,นี้เดี่ยวนั่นโดนเราเป็นขี่เอาเนี้ยผิดตัวเลขคู่เลยเอาเคโอเคโอเคเต้จะยืดต่ำอ่านั่นคิดอานพบว่าพระเจ้าประมุขถือเจ้าพ้าองค์พิยานาอิสรานุวัติยมจะหาจถูกหรือเปล่าเลยถูกเลยนี่จีระเด,เดียรเธอตัวบัตเนนะี่ย <c oughs> ตอนนี้เลขคู่นำมาที่สิบห้าต่าอสี่เลยเอานะคะเพราะฉะนั้นเลขที่จะต้องพยายามแจมแล้วหนึ่งคะแนนแล้เดียวเพรเดียวบ่แล้วมาเอาสองไม่ใช่เหรอนี่อะไร เออไอวเรอนึตัวเป็นป้ายไหนคะเดียเดียป็นปลายไหนตีสองัูสองเอยกูต้อเดะ๋ยว่าหนึ่เดียร์อ่นึ่งหนึ่านึ่งกองเออะไรก็ไอเอเอเดียไเอาด้รเออแบเออลอวตลอดตอดเองไรเนี่ยกอกว่าเรื่องการคุณสอยาวแบไอสตอนเขาบอกว่าไเอาไม่ใช่หอกเอาเเลือกไม่ใ่ห พูดเร็่ไม่เรเยไม่เรวเ่ยอ่าเร็วๆเยพูดเร็วๆอย่ช้านไหนเนี่ย่งไคอ่าพัาที่ีมสองมานะคะพัชาทีมสองมาดูนะคะจีบคะแนนใครไช้นาวความสมเด็กชุยไยาดสไยแรกใครเก้าแปดเจ็ดหก้าคอบคสนึ่งร้ เดิไปอะไรเดก็จบไปแล้วนะคะน่าอไเอ้นที่สมเด็ระุลไยเนี่ยเาเงาเงเงาไปาเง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 าาเงาเงาเเงาเาเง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 าเเงาเงาาเาเงา่งาเางาเงาเงาเาเ หนึนึ่งหน่งหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งนึ่งหนึ่่อ่ะลางม่ใมายมากไม่เยอะ้วเจ้าขากไอยหนึ่ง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 สองสองไม่ใช่เยอะมากหนึ่ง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 สองสองไม่ใช่เยมากหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนไม่ใช่เยอ่องสองไมงหนนห

คุณนี่มันมาแบบชี้ลยนะคะมากีเลนะคะเราไปือกคู่เตรียมตัวค่ะคุณเลือกเผ็ไหนคะสองสอรบี่บอกสองนะคะสองตัวเลขคู่คุณดูคุณเลขที่คุณยกๆไปเลยค่ะคุณอยากมาปั่นวนสบายับสอเออนี่อไรเลยม้อใสมาทนะคะไอโดอไอโดพูดบ้าเราเดยและตัวดีเลยเราต้องโกเห้าคะนจตัวอามาสค่ กี่เลยกำลังจะนับหนึ่งสูนะคะตัวท <S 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 ีเยี่สองทำใจเย็นๆนะ เราหนึ่งหนึ่งหนึ่งเราเขาเรียกถูกเลยนะเออถูกใช่หรือไม่ถูกครับไม่ถูกไม่ด้ใส่ถูกครับไม่ถูกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าใช้ตัวสองเนี่ยที่มาฮุสตีตาเล่ชี่เนี่ยเสียบตีตาเล่คู่พอฟังดู้เรื่องอู่จ้ะอ่าหมาดเลขสองที่ไม่รู้นะคะที่ฉันทำมาตั้งเยอะที่ฉันไม่ได้นะถามว่าตรงไหนอะไรยังไงอ่ามาดูสองคะแนนชื่อเราไหมบ่เลยบ่เลยไว้บ่เลยไว้รี ตัวไม่ถูกแล้วงานที่งานผมทำตัวไม่ถูกตั้งแบบเปิดแผ่นป้ายแล้วนะคะครู้จักการพอเพียรอ่ือมาดูนะคะเลขที่เลขคู่นะคะเตรียมตัวคู่เตรียมตัวในเมื่อเมื่อเราเตรียมตัวคุณอย่าไปว่าคนเยอะตอนเราทำคเณ้มเลยนะคะคุณยมเลยคะคุณยิ้มไปนั่งเข้าสิงก็แค่กินมื้อตอนที่ต่อมามาเลขคู่แล้วเรื่อที่แปิดป้ายเดียวเป็นโอกาส ราดูใช่ไหมอามาดู5คะแนนพันท้ายเราสิต้องดปัญหาชีวิตเพรยายระเยียดใจตอมาทั้งหวัวเรือ,อ,รอั้งหัวเราครับตั้หัวเรือ้าเรือกเรือนะคะส่วนกับหญิงไม้นะคะตัง้งใ5คะแนนตอนนี้เท่าไหร่แ้วเนี่ยออมารเ้ละ28ต่อ20นะคะ้าเลคน10คะแนนเ่เป็นใต่อไปอไป่างจะตามขัดนะคะอไปที่เลือกอกอ1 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 สิบคะแนนบอกข้อเท็จจริรยัไทยกามาสองบเก้าแปดเจ็ดหก้าสามีคูครตัวักเสียงลาตรงตรงมาเาแล้วก็าปุกจะให้มสุนทูมูความเสียลนานนะคะที่เพื่อนตอบมานะคะถือว่าได้ปริญญะเจ็ดปสิบเกาอเคนะชิวก็คือครูดูที่เพ่อนพิมตอบมาแล้วก็ความด้วยนะคะต่อไปมาดูเล็มาดูเล็คู่กันนะอย่าเพิ่งถอใจ นี่จัเจอมือจลร้องไเหมือนกันนะคะไม่เป็ล้ว่เป็นไรแล้วแกนผู้แต่งควงภาพพันท้ายนอจเอาไว้ชีคือใครได้แต่คำตอบยาวๆว่าสุจารีคู่เหมือนกันนะอะไรส่วนมากูตตอนนี้กูอกแล้วคู่แต่งคือใครอ่ะหายเวันตอบเอาเบิร์ดเอาเบิร์น้ชบเจ้าบรมวงเธออะไรนะเจ้าบรมวงเธออะไรแค่นั้นเหรอนี่วันีรากมมาแล้วเนี่ยนะคะก้มภาดารีประพันธ์กุมนะคะอินมเนี่ยปัญหาของเอกู้คือคถามขาได้ป อ 1... อหน่นึงค่ะนาสาวชบูเล่นน่เอบอกหนึ่งละจ็ดวันมีเราหนึ่งอ่ะเวลาเวลเเบุรีนกระักามานิสีุามแหนสนตอบอย่างรวดเร็วสาวาบ้าน็าม้นอ่าแรับไปสคแนอย่างรวดเร็วหมาเลขที่มาดูไม่มีะแนแน่ในปดูมันมีมั้เมั้ยต้องว่ามันจะต้ลงมีอะไรกันต้องไปว่าเอ้ยเอ็ไปว่าถ่ายน้ำเสียมาสคนโอ้โหป้าเด็่่น่ะเอ เพลงีม in ีความซื่อสัตย์แล้วก็มีมีความแบบว่าตันอยู่ด้วยอปพอดีมีซื่อสัตย์จ้างหาเดยวเกินยิมมา่ดะใชาตอไปดูเรื่องต้าง้อง้ไเรื่องเรยค่ะาตัวให่ละตอนนี้เท่าไหร่กันสี่สิบสีเท่าไหร่บะครูตอนแรกสาไม่ใช่รูส่สิบสามเก้าเย้อาสี่สี่สีต่อยีเจ็ดต่อยีต่อไปใครก่อนรู้สึกพอใจตัวเมุ่กี้บ้างเยอะจริงจริงเลย ูเลทีนะเล่เรื่องโอหน <S <s ึ่งหนึ <S <s ่งแล้วหนึ่งอกัแล้วอดแลวแล้วเออออเออแล้วอะไรตัก่อนคุณตกรอบคุณได้สูตรองใบแล้วอมาเป็นโอกาสของเลขคู่อย่างเราแล้วนะคะที่เราจะตีเตอรขมนเราไม่มีไม่มีต่องังไม่มีงังเลขสองเงนสองงนห้าเงินผูวดภาพประกอบพูงภาพพันะโลิตาดาย่าเอาชื่อยอนท่เ็กวนยเต็กจแต่ละคำ สามสองหนึ Two, hmm. ่งสุด้ไยหลวู่วาดภาพนะคะู่วาดภาพินที่นั่นที่นา่นิ๊มาเดียวนั่นด้วยเราชื่อต่งโอู้่วาดภาพชื่อว่านายงหรือพักวันวาดดิจิตนะคเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะคะท่านอด่าทำดีมากนะส่วนใหจะเป็นนักที่นเ็ต่อนะคะก็จะมาในประมาณนี้นะคะตังดูหมดแยังไม่รู้เหมือนนจมาจำได้จำไม่ได้นะะ ตัวสิม่ได้ไม่ได้ไไดไม่ได้นัาค่ก่อนอ่าหใช่เลขูพูดหรือป่าเออเขี่คู่ลอดหัวคูลที่หกกับคู่บอกอะไรหรอด่เที่อะไรเลที่อะไรเมื่อกี้เอาเลขอะไรเาเอรอ่หี่คู่กน่เอาู่หออ่าเสเลขที่หกบนะคะาพิมพ์มาแล้วเตรียมตัวนะคะไม่มีกระเด็นตัวเด็กนะรนะก่อนแล้วงง ใแเเินะคะมาดูเลขที่ของเราเราจะชนะไปกี่คะแนนสคะแนนควณเรือคืออะไรเรืออเรือเรือ่ายๆเห็นไหมคำตอบง่ายๆเหมาะกับคะแนนสองคะแนนมากต่อไปมาอันใหม่จะสรุปให้นะคะต่อไปเลขที่เลือก่อนี่สิบหกคะแนนแหนึ่งสอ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 งเรือรเอะไรีาตี่้าดมีกี่บเก้เจ็ดว่าเ่าเจ็ดว่าเจ็ด่าเจ็ด่าเจ็ด่า นี่ถกี่คามคุณดีกี่คำบอกอันนี้หกคำามนี่เมื่อกี้ใครตอบสามสอครับผมตอบสาก่อนเป็นชนเหรอทั้งหมดสามสิบคำนะคะกไปมนีู่เอาคุณทำใช่แล้วคุณจะหากไหนก็ได้แต่คุณต้องไม่คำตอนะคะมาดูเลขที่เลขคู่เลขคู่เตรียตัวนะคะ่วนเื่นตอบไเลขคู่นะหารที่ันเป็นไหนมนแล้วนะคะอ้าไม่มีใครอสามโอโอออมาเลคู่เ้ามก่อนสอง สอง้งอาแล้วที่อกหนอง้งล้อ่ตบแล้วไม่ตอบ้ไม่ตอบเล้ไมอบล้ไม่ตอกแด้ไม่ตอแล้วไม่ตอบวไม่ตบ้วไม่ตอบ้วไม่ตอมแล้วไม่ตแล้วไม่แล้วไม่ตอแ้งไม่ตอ้วไม่ตอแล้วไม่ตอว่ตอไม่ตอล้่ตอไม่ตอบเล้วไม่ตอบล้วไม่ตอล้ไม่ตล้ไม่ตอ้วไอแ้ไ่ตอบ้ไม่ตอบแล้วไม่อม่ตอบ้วไม่ตอ้ม่ตอล้วอวไม่ตอ้ไแล้วไม่บแ้ไแ้ เยอะว่คอ้อาจจะเป็นชายหญิงแล้วผู้ชายวุ่นวายัดผู้หญิงเยอะกว่าคอ้ผู้หญเยอะกว่าอะมาดูนาจาสืดอ้ทยแลมาแกระจำไม่ิดครูสองีงคะแนนาคไทยาคังกด้วยทำระนนชิดใจสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเลยล่เดี๋ยวมันคือมันยากตรงไหนก่อ่ย โอ้โหคุณว่าซุกก็อยู่ล้มเกียกลเองค่สุริโยัยเปสู่โขไัยของคนี่ค่ะมันยากตรงไเดี๋ยวเราเรียนเรื่องอะไรทำประันสุภาพสุาตรงไปเล่นูเตรียตัวอาจจะสิคะแนนก็ได้เ็้ต่องัไดีปไไสออมนักจะมาคูบสูรอยู่นะเรีมตัวคะแนนจริงจโอเคโอเคต้องทำบดก่อนไไดีมาอะไปเลย่นพู่อีข้อสุดท้ายว่ทไมันเยอะไปเลยไ่เพื่อนา หนอม้ไม่่คาพวาดภาพว่เใช้ีวเป็นภาพที่เท่าไหร่มาต่อตอน้ายราศีสิงห์สิบเ้าแปดดีนโดหอีกเรโดโ่ามีดาวบตอบมาแล้วเป็นภาพที่5้ถูกต้องนะคะรับไปสิคะแนนมาดูเลขที่ของเราเพ่ไม่เป็นการเสียเวลานะคะยิงคะแนนภาพาดประคูมสมเด็จนสยาเป็นภาพวาดที่เท่าไหร่ร6ไ9หกเก อสิบกูกนูต้องนะคะับไปหแนนห้าคะแนน5าแนนหมดเลยยนน่าจะหมดลเมยบำนะนะคะิภากิจของเราในวนี้ที่ดิฉันคือแจกแก้วหูมานเดที่ฉัือมดเวลานะคะบวกะคะแ้นบเกเบวก59อกงหรือเปล่าแดบอเามสิจ็คะแนนนะคะ ทีะไดิบามสิบสี่สิบห้าสาสิบเกี่ห้สิบเก้าหรหกสิบสี่เออหกคะแนนนะคะหกคะแนนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสู้กันแคบไกนะคะคะแนนในวันนี้ก็คือ